เมนูนี้นี่ทุกคนพลาดบ่ได้นะครับ ทุกคนนี่ต้องลองเยียะลองแป๋งผ่อนะครับ ก็จะเป็นน้ำพริกแคบหมูครับ น้ำพริกแคบหมูนี่จะมีรสชาติหอมแคบหมูกลมกล่อม แล้วก็จะมีผักนึ่งครับ วัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้ครับ พริก หอม หอมแดง แคบหมู พริก หอมขาว หอมแดง เฮาผ่านก๋านจี่กั๋นมาแล้วครับ ก็เหยาะเกลือลงไปหื้อหน้อยครับ คราวนี้เฮาก็ตำครับ ค่อยๆ ตำไป เมื่อตำไปดีแล้ว เฮาก็จิมแล้ว เฮาก็จะปรุงหื้อหน้อยนะครับ ใส่ผงปรุงรส ผงชูรส เพื่อได้ตี้ได้ตางแล้วครับ นี่ครับ เฮาจะใส่แคบหมู แคบหมูนี่เป๋นแคบหมูน้องมนนะครับนี่นะ แคบหมูน้องมนนี่เปิ้นบ่เน้นแพ็กเกจครับ เน้นคุณภาพ คราวนี้เฮาใส่แคบหมูไปแล้วก็ตำครับ ตำ ตำ ตำได้ตี้แล้วก็แคบหมูน้องมนนี่มีจ๋ำหน่ายตี้กาดบ้านบ่าเอด พิกัดอยู่หน้าโฮงบาลเวียงป่าเป้านะครับ นี่แหละครับ แล้วเฮามาเยียะกั๋นต่อครับผม ก็นี่ตำ ตำได้ตี้ได้ตางแล้วเฮาก็ตักเสิร์ฟ นี่ครับ น้ำพริกแคบหมูนี่ก็จะเยียะง่ายๆ อย่างอี้เลยนะครับ กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ แล้วก็จะมีบะเขือต้ม หน่อข่าต้มเนี่ยครับ ข้าวนึ่งมาจุ้ย แคบหมูมาจุ้ยแล้วครับ กับข้าวงายตึงเหมาะขนาดครับ ปี้น้องเอาไอ้ลองเยียะผ่อนะครับ ใผสนใจ๋แคบหมูก็ติดต่อได้ครับ นี่ครับ น้ำพริกแคบหมูเฮาก็เป๋นก๋านเสร็จสรรพแล้วครับ ลองเยียะผ่อนะครับ เหมาะขนาดครับ